รอบรั้ว ครัวเบาหวาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนจะพาเพื่อนๆมารู้จักพืชผักสมุนไพรริมรั้วของเรา นั่นก็คือชะอม มาดูกันค่ะว่าชะอมกับประโยชน์ข้อควรระวังน่ารู้ก่อนรับประทาน ประโยชน์ของชะอม หนึ่ง ชะอมมีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตา สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง สาม ชะอมมีกากใยอาหารสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่าย สี่ ยอดชะอมช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ จึงเหมาะกับอุณหภูมิร้อนๆในบ้านเรา ห้า รากของชะอมสามารถนำมาฝนกินได้ ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ และช่วยขับลมในท้องได้เป็นอย่างดี ข้อควรระวังอันตรายของชะอม หนึ่ง หญิงที่กำลังให้นมบุตรไม่ควรกินชะอม เพราะอาจทำให้น้ำนมแห้งได้ สอง ชะอมมีกรดยูริกสูง ผู้ป่วยโรคเกาต์ยังสามารถรับประทานได้ แต่ควรจำกัดปริมาณในการรับประทานไม่ให้มากเกินไป แต่หากมีอาการของโรคเกาต์ค่อนข้างหนักและปวดเข่ามากควรหลีกเลี่ยง นอกจากนี้ชะอมเป็นพืชที่พบว่ามีการปนเปื้อนเชื้อก่อโรคท้องเสียท้องร่วงได้ ดังนั้นจึงควรล้างผักให้สะอาด และปรุงโดยต้มลวกหรือผ่านความร้อนให้สุกอย่างทั่วถึงก่อนรับประทาน และนี่ก็คือความรู้ดีๆของชะอมที่ทางครัวเบาหวานได้นำมาฝากทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รอบรั้ว ครัวเบาหวาน